แต่แกกินเหล้าได้ค่ะนี่
แล้วก่อนนั้นอากาศหนาวไหม
นะครับ
หมอกัด
ตอนเจอนี่ศพนอนเลยครับ
นอนอย่างนี้เลยค่ะ
เจาะหรือเปล่า มันมีมดอยู่เยอะ
มีมดขึ้นเต็มเลยเขาปาดมด เอาผ้าคลุมเลย
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่ครับ เขาจะออกข่าว
รอแป๊บนึงครับลูก เดี๋ยวฟังข่าวเด้อ
ให้งานอะไรไม่รู้โรงเรียนจ้ะ
แล้วทะเบียนบ้านล่ะมีไหม
ไม่มีเนี่ย
แกชื่ออะไร
ไม่มีนานแล้ว
นี่แล้วก็ตีนไปตรงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่อยก็งัดเอามาตรงนี้เขาก็ปาดมดปาดอะไร ปาดมดปาดอะไรแล้วก็ฟักไส้กรอกออกจากปากนี่
ไส้กรอก
จ้า นะ
อายุเท่าไหร่
อายุ68ค่ะ
ผมโทรมาเมื่อคืนก็อยู่นี่ใช่ไหมครับ หรือไม่ได้อยู่เมื่อคืน
เมื่อคืนฉันพอ แกพอมืดฉันก็มาเข้ามุ้งนอน ฉันก็ไม่รู้ว่าแกอยู่ไหน ฉันก็ไม่รู้ แกกินไส้กรอกนี่เมื่อไหร่เราไม่รู้
แกก็อยู่คนเดียว
เราไม่รู้ กินไส้กรอกเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้